ไปครับเดี๋ยวเข้าไปในพระธาตุนะครับ องค์พระธาตุอิงฮังนะฮะ ซื้ออันนี้ อันเท่าไหร่ ฮะ 15,000 บ่ ฮะ 15,000เดี๋ยว กะก้อนเข้าครับมาซื้ออยู่ตรงนี้ได้นะฮะ 15,000 สุดหนึ่งเนาะนี่ครับสุดสักการะบูชาองค์พระธาตุนะครับ
โอ้ยเคย
สบายดี
เงินจะติดตามอยู่
ฮะ ฮะ
ไปทั่วแบบ
โอ้
ขี่รถจักรไปแล้วไปหาแถวกีฬายังจะไปนะ
เจ้า โอ้ FC
FC แมน
เฮ็ดอย่างถ่ายรูปอยู่หน้าพระธาตุเนาะ
ซื้อทางดอกแมนจักทางดอกลืมไปแหละ
โอเคทำมาพระธาตุก็ให้ ฮะ
อันเพจจะ
เฮ็ดอย่างอ๋อผู้ไทยดำ
YouTube เจ้านะผู้ไทยดำแม่แหละ
ผู้ไทยดำผู้ไทยดำไทยผู้ไทยละไอ้
จะมาไปแบบ เจอบ่ได้กับแม่ปัญหา
สบายดีเข้าใจหลายเข้าใจหลาย ปะโอ้โหครับองค์พระธาตุนะครับเข้าไปเลยนะครับด้านใน เรื่องเล่าประวัติความเป็นมานะครับองค์พระธาตุองค์นี้ เขาบอกว่า เกิดตั้งแต่สมัยพ.ศ. 400 ถึงพ.ศ. 600 เก่าวะครับเก่ามากเลยนะครับผ่านหลายอาณาจักรมากเลยตั้งแต่อาณาจักรศรีโคตบูรณ์ อาณาจักรศรีโคตบูรณ์สมัยนั้นเรื่องอำนาจนะครับ สร้างแต่สมัยนั้นแหละนะฮะ แล้วก็ได้มีการปฏิสังขรณ์เลื้อยมาเลย เดี๋ยวใดผมภาพเบื้ององค์พระธาตุนะครับเดี๋ยวจะ เล่าเรื่องเล่าประวัติคร่าวๆขององค์พระธาตุนะครับศรีโคตพระธาตุอิงฮังนะฮะพระธาตุอิงฮังถ้าพระธาตุศรีโคตบองสีอยู่ทางปูนครับคำม่วนนะครับทาแขกและก็พระธาตุพนมก็อยู่จังหวัดนครพนมว่ากันว่าองค์พระธาตุองค์นี้สร้าง คู่กันเลยนะครับกับพระธาตุ
ถูกเด้อขนาดเด้อ
พนมนะครับพระธาตุพนม เดี๋ยวในผม สักการะบูชาก่อนนะฮะองค์พระธาตุเก่าแก่มากเลย
ประกอบ ถูกให้บูชา
ผมมามื้อนี้นะครับ อากาศดีมากเลยฝนบ่ตกนะครับแล้วก็
ตั้งจาก สิ่งจากการกล่าวไว้เด้อขนาดเด้อ
แดดบ่มีเลยนะครับ ผมพาเบิ่งพระธาตุอิงฮังนะครับพระธาตุอิงฮัง
ตั้งใจ จิตใจใช้ศรัทธาโมทาน
รอบๆกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ผมเบิ่งแล้วโอ้โหงดงามมากๆเลยนะครับสำหรับองค์พระธาตุนี้นะฮะ
บริจาค นางสุริวัฒน์นถาวรของครอบครัวเป็นมาจาก นครพนมเนาะโมทนาทานด้วยปัจจัยเป็น100 บาท แล้วก็ตามมาด้วยครอบค
สำหรับองค์พระธาตุอิงฮังนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ กะพระธาตุอิงฮังนะครับเป็นพระธาตุในแขวงสะหวันนะเขตนะครับในประเทศลาวสร้างขึ้นโดยพระเจ้าสุมินทราชนะครับในพ.ศ. 600ในสมัยอาณาจักรโคตรบูรณ์นะครับอาณาจักรโคตรบูรณ์นี่ก็เก่าแก่มากๆเลยนะฮะ อีกแหล่งระบุว่านะครับอีกแหล่งระบุว่าสร้างเล่าๆพ.ศ. 400โอ้ถือว่าเก่านะครับพ.ศ. 400นะฮะเราลือกันว่าองค์พระธาตุอิงฮังเป็นพระธาตุคู่แฝดของพระธาตุพนมนะฮะ ในตำนานอุลังคธาตุกล่าวว่าพระธาตุอิงฮังสร้างขึ้นนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของสถานที่ประทับขององค์พระพุทธเจ้านะครับเมื่อคราวเสด็จมาเยี่ยมเยือนพระศรีโคตบองนะฮะแต่จากข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์และโบราณคดีสร้างขึ้นในยุค เมืองพระนครหรือนครวัดนะฮะเรื่องอำนาจพระธาตุอิงฮังได้ถูกดัดแปลงไปเป็นเทวสถานของชาวฮินดูนะครับมีการก่อสร้างเสริมเติมแต่งในหลายส่วนให้ออกมาเป็นศิลปะฮินดูนะครับรวมทั้งรูป สลักนูนตั้มจำนวนหนึ่งในพระธาตุอิงฮังได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ในปีพ.ศ. 1892 โดยพระเจ้าฟ้างุ่มนะครับจากนั้นในสมัย สมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชนะครับส่งย้ายเมืองหลวงของอาณาจักรล้านช้างจากหลวงพระบางไปก่อตั้งที่นครหลวงเวียงจันทร์ทรงโปรดเกล้าให้บูรณะพร้อมดัดแปลงพระธาตุอิงฮังให้กลับไปเป็นปูชนียสถานของชาวพุทธคือเก่านะครับรวมทั้งสร้างยอดพระเจดีย์ใหม่ให้เป็นศิลปะแบบลาวหลังจากนั้นมีการปฏิสังขรณ์ต่อมาอีกหลายสมัยและคงรักษารูปลักษณ์จนฮอด ปัจจุบันนี้นะครับนี่แหละครับประวัติคร่าวๆของพระธาตุอิงฮังนะฮะเก่าแก่มากเลยนะครับ นี่แหละครับพระธาตุอิงฮังนะครับ ตั้งอยู่ที่ สะหวันนะเขตนะครับมาได้นะครับเดินทางมากับบ่ไกลครับจากนครไกรสรพรหมวิหารนะครับมานมัสการองค์พระธาตุใดยิ่งใหญ่นะครับและก็เก่าแก่มากๆเลยนะครับถือได้ว่าเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะฮะ
ก็สถานที่เปิดสักครู่ดู มันก็การฝึกประวัติเนาะโอเค อันนี้ประวัติที่เป็นคนไทยที่ก็ให้เห็นกันเนาะ ได้เป็นผู้ต่อมาเห็นกันทำได้ดีมากเลย
เดี๋ยวเข้าไปเบื้องใน อีกฝั่งหนึ่งของวัดครับผมเห็นชิมไม้เห็นชิมไม้ เก่าๆนะครับจะ เป็นที่ไหนเดี๋ยวไปเบื้องกันครับ อันนี้พระธาตุอิงฮังอยู่ขวามือนะฮะ ทางส้นนี้เป็นวัดนะครับ เป็นวัดอิงฮังนี่แหละนะฮะ แต่ผมเห็นสังเกตเห็นชิมไม้เก่าๆพระอุโบสถเก่าๆนะครับ ไปเบิ่งกันครับ โอ้โห เก่าครับ ชิมไม้เก่าๆเลยฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจอดรถตรงนี้ก่อนนะฮะ เป็นชิมไม้โบราณ หรือว่าเขา บูรณะใหม่ฮะ โอ้ยแกเนี่ยเถอะไม่ต้องแกดอกนะ นะครับพาไปเบิ่งก่อน ชิมไม้โบราณนะ ชิมไม้ชิมก็คือพระอุโบสถนะครับในส่วนของตรงนี้คือพระอุโบสถเก่า สร้างด้วยไม้นะฮะสร้างด้วยไม้ แต่น่าจะมีการปฏิสังขรณ์ใหม่นะฮะ แต่ไม้นี้น่าจะเป็นไม้โบราณอายุเป็นร้อยปีเลย นี่คือฉิมนะครับฉิมเก่าเลยฮะ ฉิมเก่าเลย แต่ทั้งเทิงหลังคาน่าจะมีการเอ็ดเพิ่มเติมนะครับ น่าจะเพพังไปตามกาลเวลา น่าจะเป็นชิมเก่าเนาะ นาง อันนี้แม่นชิมเก่าแก่เลยแม่นบ่นี่ เกิดมากก็เห็นเลยแม่นบ่ เก่าซ้ำใดจักปี ฮะ
บ่จื้อ
มีจื้อโอ้ย นักเรียนคือบ่ไปเฮียนเซ็งแล้วแล้วบ่
เขาเจ้าพัก
พักกันบ่อ๋อ บ่ได้เซ็งกันบ่
เซ็งไหนก็พัก
เซ็งแล้วก็พักเรียบร้อยจบเรียบร้อย
ยัง
ยังอีก <laughs> เจ้าไป นี่ครับนี่คือ ด้านหลังนะครับของพระอุโบสถ ไม้ เก่าๆเลยครับ อยู่ด้านหลังขององค์พระธาตุนะครับแล้วก็มีน่าจะเป็นอันนั้นอีหยังน่ะเป็นเฮือนเก่าบ่ เฮือนเก่าๆมองพักส่งบ่ ไป เดินทางต่อครับเส้นทางการเดินทางของผมมื้อนี้ก็ขอบคุณเทวดานะครับที่เอ็ดให้บ่มีแสงแดดผมก็เลยบ่ต้อง ฮ้อนนะฮะบ่ต้องฮ้อนเลยแต่สายฝน <laughs> อาจจะประทานพร ทดน้ำมนต์ลงมา อย่าหดลงมาแห้งเด้อปะเดินทางต่อนะครับเส้นทางการเดิน ผมต้องออกจากพระธาตุอิงฮังแล้วนะครับ โอ้
จะขอกล่าวขานตำนานนิยมปางพระโคดมเที่ยวโปรดสงสารเล่าเรื่องกำเนิดปูสนียสถานปราสาทมิ่งขวัญสาวสวรรค์นานมา พระธาตุอิงฮังสร้างขึ้นปางใด หลายท่านสนใจ ตำนานที่ว่าเคยมีประวัติกล่าวขานลือสานางขอวาจาเป็นก่อนให้ฟังเมื่อก่อนเคยมีองค์พระสัมมา นิพพานไหลลาอยู่กองห่มต้นหังเพื่ออนุสรณ์อดีตอันจีรังเพิ่นจึงได้สร้างเจดีย์ขึ้นมา ข่าวอาณาจักรสีโคตะบองอำนาจเฮืองหงในจักรวาลพ.ศ. 236กล่าวโดยประมาณสุมิตรธรรมราสันเป็นผู้นำพา ยกสมัยนั้นท่านเป็นทาสผู้พอให้คนหูเมื่อผ่านกายมาเสินดู